บุ๊คไม่แพ้โลกไม่แพ้พาตะลุย ตลาดต้นสักสนามบินน้ำนนทบุรี ตลาดที่รวมของกินทุกอย่างไว้ที่นี่ แพ้ข้าวแป้งนมไข่แบบบุ๊กถูกใจมาก เริ่มกันที่สตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ต มาถึงเพิ่มความสดชื่นกันก่อนเลย บุ๊กแพ้นมแต่กินโยเกิร์ตได้แปลกมาก ต่อกันที่ปลาหมึกย่างแซ่บๆ ตัวโตๆไข่เน้นๆ ทุกคนดูสิมันน่ากินไปหมด ระหว่างที่รอเขาย่างปลาหมึกฉันก็เดินไม่หยุดเลยจ้า ร้านอาหารเขามีเยอะมากสุดท้ายฉันมาหยุดที่ ร้านนี้เลยจ้ายำแซลมอนก็อยากกิน ยำวุ้นเส้นก็อยากกิน กลายมาเป็นยำวุ้นเส้นแซลมอนไม่เผ็ด สั่งได้ตามใจรสชาติอร่อยนัว ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มอย่างเด็ด แซ่บจนเหงื่อออกหัว ยำวุ้นเส้นแซลมอนคำโตๆคำนี้คือฟินขึ้นสวรรค์ ตามด้วยปลาหมึกย่างเน้นๆ มื้อนี้แซ่บโดนใจทั้งบุ๊กและพี่ตุ้ยใจ ทานเสร็จแล้วก็เก็บจานให้เรียบร้อย ที่นี่เขามีลานจัดกิจกรรมอีเวนท์ทุกเดือน วันนี้มีน้องๆมาร้องเพลงเพราะมาก อิ่มแล้วยังไม่หยุดทานโยเกิร์ตแก้เผ็ด ร้านนี้ก็เด็ด feel โยเกิร์ตปั่นอร่อยมาก บุ๊กเลือกโยเกิร์ตบุกเม็ดน้ำผึ้งอร่อยนัวลงตัวสุดๆ ก่อนกลับแวะซื้อปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันไปฝากมัมสาว ตอนนี้กระแสกำลังมาเลยและทุกคนดูน้องสิ น่าทานมาก วันนี้ทั้งอิ่มทั้งฟินแถมได้ซื้อของไปฝากมัมสาวด้วย ที่ตลาดต้นสักแหล่งรวมของกินและความสนุก มีร้านอาหารให้เลือกหลากหลายเยอะมากมาได้ทุกวันไม่เบื่อเลย ใครอยากมาตะลุยกินร้านฟินๆแบบบุ๊ก มากันได้ที่ตลาดต้นสักสนามบินน้ำนนทบุรี